ความเชื่อ อันนี้ความเชื่องาช้างดำ
งานสังดา
การคุณไสยได้ทุกอย่างในโลกนี้
อันนี้คือความเชื่อ
5อย่างนะฮะใครมีไว้ติดบ้านนะฮะ
ครับเป็นความเชื่อที่ว่า
ไม่มีคุณไสยใดๆในโลกนี้ทำอะไรใส่คุณได้แล้วบ้านนี้มีความเจริญแต่มันหายากที่สุดแต่ว่าผมไม่แนะนำส่งเสริมให้คนไปหา
ขออนุญาตจับได้ไหมเอ่ย
อันนี้ขึ้นทะเบียนหมดแล้วนะฮะเขากลางคุดประมาณนี้นะฮะ
ความโค้ดนี้นะครับ
เขี้ยวเสือปกติจะตันอันนี้กลวงอันนี้ของหลวงพ่อปานวัดบางยี่วัดนะครับสามเขี้ยวหมูตัน อันนี้ก็คือของที่สัตว์ที่ตายแล้วทั้งนั้นเราไม่ได้ไปฆ่าหรือไปทำอะไรเข้ามา
เครื่องหมู ครับ
เขี้ยวหมูตัน
อันนี้คือชิ้นที่5
งากำจัดงากำจาย
ครับ
คืองาช้างเนี่ยที่เขาไปงัดไม้ซุงหรือไม้อะไรในป่าเนี่ยเขาแตกหักแต่ละภาพเนี่ยสมมติคุณกำเงินไปผมจะขอซื้อใบเนี้ย5 ล้าน
ครับ
ไม่มีใครขายหนึ่งเพราะว่า จำนวนน้อยสองเนี่ย ภาพพวกนี้ก็อยู่ที่คนมีสตังค์หมดที่ท่านเห็นนี่คือภาพแท้ทั้งหมดรูปพระคณาจารย์ผมมีเป็น100 ใบรูปสมเด็จพระจารย์โต
ครับ
ผมมีเก็บไว้สะสมอยู่4 ใบอย่างซุปมีใบเดียวในประเทศไทยที่วัดยังไม่มีเลยนะฮะพุทธบาทปิรันคนที่เก็บบ้านเหน่งไม่น่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหลงกระแสกับเบนจี้ครับวันนี้เบนจี้อยากจะพาทุกคนเนี่ยมาฟังเรื่องราวหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดามากๆและไม่อยากให้พลาดเลยนะครับแม้แต่นาทีเดียวเพราะว่าสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้เป็นอะไรที่ที่สุดของประเทศเป็นอะไรที่ที่สุดในโลกและที่สำคัญคือเรายังจะได้รู้จักกับ G-Herb ซึ่งเป็นผู้บริหารอีกเจนหนึ่งที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเขานั่นคือนายแพทย์สมหมายทองประเสริฐนะครับความพิเศษของวันนี้จะมีอะไรบ้างนั้น ตามมาเลยจ้ะ สวัสดีคุณป๊อปคร
สัวัสดีครับเบนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
บ โอ้โหคุณป๊อป เปิดบ้านแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่นี่เราอยู่กันที่บ้านของคุณป๊อป
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงธุรกิจที่ต้องบอกว่าเกิน100 ล้านไปเรียบร้อยแล้วเราจะมาถามถึงแรงบันดาลใจต่างๆซึ่งได้ชมหลายๆคนอย่างที่บอกว่าอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยได้ชมอยู่แล้วแต่วันนี้เราจะเริ่มต้นจากไลฟ์สไตล์
ครับ
คุณป๊อป
ตามผมมาดูแล้วกันผมมาดู
ตามเลยนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องพูดทำเพลงครับคุณผู้ชมมาเลยครับ
สิ่งที่ผมเก็บสะสมนี่นะฮะคือของแท้ทั้งหมดนะฮะและถือว่าเป็นสมบัติชาตินะฮะมันไม่ได้เป็นสมบัติของผมนะฮะเป็นสมบัติของชาติเพราะว่าสิ่งที่ผมตั้งใจจะมอบคืนให้ชาติเริ่มจากจังหวัดลพบุรีก่อนเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมไปกับคุณท็อปคุณไทยคุณเอกพันธ์คุณบีมฤทธิ์นะฮะ
ครับ ที่เขามีเลี้ยงอาหารลิงโต๊ะจีนลิง
โต๊ะจีนลิงใช่ใช่ผมได้ไปมอบพระนารายณ์ซึ่งเป็นหินอยู่ในหนังสือประมูลนะฮะตอนนี้ผมเท้าความก่อนที่เราไปดูปราสาทต่างๆปราสาทเมืองสิงห์ปราสาทพนมรุ้งเนี่ยเราไปดูซากอิฐปรักหักพังต่างๆแต่เราไม่ได้มีองค์ที่เคารพเพราะว่า1โดนทำลายไปบ้าง2อยู่ต่างชาติบ้าง 3อยู่กับนายทุนบ้างฉะนั้นผมก็พยายามรวบรวมเนี่ยคืนให้กับจังหวัดนั้นๆยกตัวอย่างเช่นจังหวัดลพบุรีผมก็คืนพระนารายณ์
ครับ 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 ก็คือต่างชาติ หมายความว่าวันนี้งานอดิเรกหรือเป็นความชอบของคุณป๊อปเนี่ย
ใช่ครับใช่
คุณป๊อปกำลังนำสมบัติชาติแต่ละชิ้นเนี่ยไปคืนที่บ้านเหรอ
ไม่ได้แต่ละชิ้นเนี่ย สิ่ง <coughs> ที่ผมมีทั้งหมด
ที่มีทั้งหมด
อันที่สองเนี่ยผมยกตัวอย่าง นี่ครับสิ่งมีค่าของอันนี้คือบ้านเชียงใน
อันนี้คือ ขออนุญาตวาง
4,000 กว่าปีนะฮะเป็นใบที่สมบูรณ์และมีลายสมบูรณ์ที่สุดผมเท้าความก่อนว่า
เป็นเครื่องปั้นดินเผาของบ้านเชียงที่มีอายุ
ครับนี่สมบัติชาติแท้ๆเลยเนี่ยคุณพ่อนายแพทย์สมหมายทองประเสริฐเนี่ยได้ไปตั้งแต่
4,000 กว่าปี
2,500 ต้นๆตั้งแต่ขุดค้นใหม่ตั้งแต่กรมศิลป์ยังไม่เข้าไปพอท่านเสียไปปุ๊บเนี่ยเราก็มีความคิดว่า อยากจะคืนสมบัติให้กับชาติเพราะว่าผมมีประสบการณ์มาแล้ว
ยังไงฮะ
พิพิธภัณฑ์เขาสัตว์ท่านเก็บขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะท่านเก็บเขาสมันเขากูปรีงาช้างต่างๆนานา
อืม
เราเก็บกันมา 30-40 ปีคือมันเป็นสมบัติชาติที่ท่านเก็บเป็นแบบเยอะมาก
อืม
มูลค่าหลายพันล้าน
อืม
วันหนึ่งท่านล้มเป็นอัมพาต
ครับ
สมบัติพวกนี้ก็จะกระจายไปหมดแล้ว
ถูกเคลื่อนย้ายไปหมดเลย
ฉะนั้นผมมีความคิดว่า
ไม่รู้ซึม
ผมเนี่ยเดี๋ยวทำ ขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ยและเราสิ่งที่เราครอบครองไว้เนี่ยผมจะคืนสมบัติให้ชาติพยายามหาให้ได้
สุดยอดครับ
นึกภาพว่าของที่อยู่ในใต้ดินเนี่ย 4,000 กว่าปีใต้ดินเนี่ยมันจะมีการแคลกตัวตลอดเวลาเนื่องจากมีการสั่นไหวของแผ่นดินไหวบ้างอะไรบ้างนะฮะฉะนั้นสิ่งที่จะหาสมบูรณ์ได้แบบนี้มันหายากนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยครับจะคืนกลับมาอยู่ที่อุดร
จริงนะเป็นเคยไปที่อุดรเหมือนกันที่บ้านเชียร์ครับสิ่งที่เจอก็คือถ้าเป็นรูปทรงคือเขามาประกอบละเพราะมันจะแตกหมดแล้ว
เขาจะแตกก็จะติดกาวใช่ครับประกอบเป็นรูปเป็นร่างแต่ว่าร้าวทั้งหมดทุกใบ
ใช่ไหมฮะ ครับแต่วันนี้คุณป๊อปกำลังมีใบที่สมบูรณ์แบบมากนี่เป็นแค่หนึ่งชิ้นครับคุณผู้ชมที่ตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะครับอย่างที่บอกว่าด้านหลังนี้ก็ไม่ธรรมดานะฮะเป็นของแท้ทั้งหมด อันนี้เป็นห้องทำงานด้วยหรือเปล่าครับ
ห้องทำงานครับ
ห้องทำงานด้วยโอ้คุณผู้ชมครับ
ผมจะอธิบายให้ว่าสิ่งที่ผมเก็บคือ พระพุทธรูปต่างๆนะฮะ และสิ่งที่สำคัญไฮไลท์ตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับเศียรเนี่ยนะฮะ เขาตัดมาเป็นพันปีแล้วนะฮะ แต่ว่าแต่ละเศียรเนี่ยอยู่ในหนังสือทั้งหมดหนังสือของท่านสนองวัฒนางกูลหมด
อันนี้ก็ของแท้หมดเลย
ของแท้หมดพระองค์เจ้าพายุพันยุคนนะครับเศียรนึงมีราคาโอ้โหอย่าไปพูดเลยแต่เนี่ยผมก็จะคืนให้ชาติเหมือนกันผมเนี่ยได้ศึกษาเรียนกับคุณพยัคฆ์คำพันธ์ผมอยู่
โอ้
ที่สมาคมพระเครื่องพุทธบูชาไทยมา10ประมาณ15 ปีตรงนั้น
ว้าวนี่ต้องเรียกเซียนป๊อปอะครับ
<laughs> ผมไม่ซื้อขายนี่ผมก็พยายามดูข้างบนจะมีการซื้อขายวัตถุโบราณเป็นจำนวนมากอันนี้ผมก็จะดูสิ่งที่มันแท้นะครับอันหนึ่งแท้สองเนี่ยที่ว่ามีคุณค่ารับรองไว้ว่าแท้หรือไม่คืออยู่ในหนังสือที่มีคุณภาพนี่ของ
<laughs> ครับ ก็คือหนังสือครูบาอาจารย์เราเนี่ยแหละ
พระองค์เจ้าพายุพันยุคนครับของท่านสนองวัฒนางกูลพลตำรวจเอกนะครับเป็นหนังสือ
ว้า ว ครับ
เล่มนี้คือการันตีได้ว่า
ที่ยืนยันว่า
อยู่ในพิพิธภัณฑ์ทุกเล่มทุกองค์นะฮะ
สิ่งที่เรา อันนี้คือองค์ที่เราเป็น
องค์นี้เป็นองค์ที่มอบให้กับลพบุรีเป็นพระนารายณ์เนี่ยองค์เปิดมาพอดีเลย <laughs> ผมให้ของทั้งหมดแต่ว่ารัฐบาลต้องจริงจังกับเรื่องนี้ขนาดพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ของฝรั่งเศสเนี่ยคุณมีแค่โมนาลิซามีแค่อะไรโหคุณดึงคนนี่เป็นปีหนึ่งเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านแต่ไทยเนี่ยสนามราชมังคลาเนี่ยใส่พระ
อ๋อ
ยังไม่พอพระของแท้นะฮะที่ผมไปดูเนี่ยพระอยู่ที่ในทุนเป็นจำนวนมากแต่ผมไม่มีปัญญาซื้อเพราะว่าองค์หนึ่งหลายสิบล้านองค์หนึ่งเป็นร้อยล้านก็มี
ครับ ครับ
นะครับสมัยสุโขทัยสูงๆสมัยสูงๆและสวยๆของไทยมีแต่ของดีๆทั้งนั้น
ครับ
ทำไมไม่รวบรวมมาตั้งข้างนอกแล้วมีเอาศิลปะวัฒนธรรมไทยเข้าไปเอาลำไทยเข้าไปเอาการแสดงเข้าไปอยู่รอบนอก
ให้เป็น ให้เป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยว
และด้านในความคิดผมนะอาจจะมีองค์พระประธานคือหลวงพ่อทองคำที่เป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะตั้งตรงกลางปุ๊บแล้วก็พระต่างๆทุกสมัยตั้งให้สวยงามและปิติจากลักษณะเราโชคดีแต่ว่าผมคิดว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดนายทุนเก็บของใครของมันของใครมันแล้วลูกหลานไม่เอาเนี่ยมันกระจัดกระจายแน่นอนแล้วต่อไปเนี่ยมันไม่สามารถรวมเป็นหนึ่งได้แต่ตอนนี้ผมบอกว่าเอกชนพยายามสร้างให้ใหญ่เข้าไว้ดึงคนมาทำบุญบางทีอะไรมันมากไปมันก็ไม่ดีถูกต้องไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ดึงคนด้วยความเชื่อแต่ดึงคนด้วยความเชื่อมันต้องถูกหลักด้วยต่อไปมันจะเลอะเทอะเพราะอะไรไหมผมมีทั้งรูปธรรมนามธรรมรูปธรรมคืออะไรรู้ไหมฮะผมขออนุญาตบอกเลยว่าผมเนี่ย สัมผัสมาแล้วนะครับกับสิ่งที่ อย่างยกตัวอย่างเนี่ย
ครับ
ความเชื่อ
อ่า
อันนี้ความเชื่องาช้างดำ การคุณไสยได้ทุกอย่างในโลกนี้
งาช้างดำอันนี้คือความเชื่อ
5อย่างนะฮะ
ครับครับเป็นความเชื่อที่ว่า
ใครมีไว้ติดบ้านนะฮะ ไม่มีคุณไสยใดๆในโลกนี้ทำอะไรใส่คุณได้แล้วบ้านนี้มีความเจริญแต่มันหายากที่สุดแต่ว่าผมไม่แนะนำส่งเสริมให้คนไปหา
ขออนุญาตจับได้ไหมเอ่ย
อันนี้ขึ้นทะเบียนหมดแล้วนะฮะเขากวางคุดเนี่ยประมาณนี้นะฮะ
คุดนี่นะครับ
3เขี้ยวใช่เขี้ยวเสือกลวง
เขากวางคุด เที่ยวสุด
อันนี้ของเป็นร้อยปีนะฮะเขี้ยวเสือปกติจะตันอันนี้กลวงอันนี้ของ
อืม
หลวงพ่อปานวัดบางยี่วัดนะครับเขี้ยวหมูตัน
อ่าเที่ยวหมูกัน
อันนี้ก็คือของที่สัตว์ที่ตายแล้วทั้งนั้นเราไม่ได้ไปฆ่าหรือไปทำอะไรเข้ามา
ครับ
เขี้ยวหมูตัน
อันนี้คือชิ้นที่ห้า
งากำจัดงากำจาย
ครับ
งากำจัดงากำจาย คืองาช้างเนี่ยที่เขาไปงัดไม้ซุงหรือไม้อะไรในป่าเนี่ยเขาแตกหักผมเคยเห็นด้วยสัตว์จริงว่าของพิเศษต่างๆนานาผมเห็นหมดแล้วแม้กระทั่งสิ่งที่ทุกคนนั้นไม่เชื่อ
อืม
ปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงอยู่ที่ผม แต่ว่าสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจที่สุดที่ผมเคยเห็นในชีวิตคืออะไรรู้ไหมฮะวันที่ผมไปเผา
ด้วยใช่ไหมครับ
พระศพรัชกาลที่9ครับ
ครับ
ข้างบนเนี่ยเราจะเห็นนกกระยางสีขาวนี่คือภาพที่ผมแบบจำติดตามทุกวันนี้เรามันซึมอยู่ในใจตลอดว่าให้เราต้องทำดีแล้วก็
ครับ
ทำประโยชน์ประเทศชาติทุกวัน
อืม
นกกระยางเครื่องบินมารับ ท่านนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมแบบ มันตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่าของที่เรามีทั้งหมด
ครับ
ฉะนั้น
ในวันพระราชพิธีเลยใช่ไหมครับคุณป๊อป
ใช่ครับวันที่
ว้าว
พระราชทานเพลิงนะครับฉะนั้น
ถูก
สิ่งอันดับหนึ่งที่ผมจะพาทุกท่านไปดูที่ผมเก็บไว้ชั่วชีวิตที่ผมแบบ หวงมากที่สุดไม่ใช่สิ่งเหล่านี้นะครับแต่ว่าผมก็จะคืนให้ชาติเหมือนกันแต่ว่าตามไปเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดู
ครับไปครับคุณผู้ชมครับ
ผมจำลอง ปัญจวัคคีย์ทั้ง5เป็นสมัยรัตนโกสินทร์หมายความว่ามีพระพุทธเจ้าอยู่ตรงกลางแล้วก็มีพระสงฆ์5รูปสมัยรัตนโกสินทร์คือ1สมเด็จพุทธจารย์โตบรมศรีวัดระฆังองค์ที่2หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิจิตรหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ครับ
หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแล้วก็อีกองค์หนึ่งหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีเกจินี่คือสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ
ครับ
ที่ผมเอาหลวงพ่อแพรมาเพราะว่าคุณพ่อผมเป็นหมอประจำตัวหลวงพ่อแพรอยู่ผมก็จะมีหนี้เฝ้าบ้านไปด้วย เป็นวัวธนูของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองเฝ้าบ้านก็จะอยู่ในคอกเอาขั้นกั้นคอกเอาไว้วางด้วยของแท้ทั้งหมดเนี่ยเป็นท้าวเวสสุวรรณอย่างตาลปัตรงาอย่างพระธาตุแต่ว่าสิ่งที่ผมเก็บไว้ตรงนี้
อ๋อขออนุญาต อืม อันนี้คือ
พี่ชายผมอยู่ที่ เมื่อก่อนพระองค์รัชกาลที่9ท่านประทับอยู่ที่วังไกลกังวลผมเลยได้ผมเศษผมของท่านเป็นผมพระเจ้านะครับอยู่ในพระอบนี้
พระแค่อ๋อของพระองค์ท่าน
ครับอยู่ในพระอบนี้
โอ้เป็นบุญครับคุณผู้ชม
พระวัดระฆังอะไรผมเคยครอบครองมาแต่นี้ผมใช้ล็อกเก็ต
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่9ทรงผนวดอยู่ด้านหน้าอันนี้เป็นด้านหน้านะฮะ
ว้าวซึ่งเป็นภาพจริงด้วย
ด้านหน้า เป็นภาพจริงด้านหลังมีตราวัดบวรแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือผมมีเส้นผมแค่เส้นผมเนี่ยมันทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะทำดีต่อประเทศชาติเราพระองค์ท่านอยู่กับเรามาตลอดในเมื่อผมมี
เห็นแล้วยังขนลุกเลยคุณผู้ชม
พระองค์ท่านนะครับเป็นที่ตั้งในจิตใจสิ่งที่ผมเก็บสะสมอันดับหนึ่งก็คือ รูปพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับซึ่งเป็นรูปถ่าย
เดี๋ยวนี้วางกันนะครับอันนี้วางอะไร
original นะครับ รูปนี้เป็นรูปสำคัญมากนะครับเป็นรูปประวัติศาสตร์คือรูปของในหลวงรัชกาลที่9ทรงผนวดอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารพ.ศ. 2499 นะครับ
ครับ
จะมีชื่อพระองค์ท่านอยู่ตรงนี้แต่ภาพประวัติศาสตร์ตรงนี้ที่เว้นเก้าอี้ไว้ตรงนี้คือเป็นช่วงที่สังฆราชท่านพระสังฆราชท่านป่วยนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลท่านก็เลยเว้นเก้าอี้ไว้ตัวหนึ่ง
อ๋อ ภาพจริงหมดนะครับคุณผู้ชม
ครับ
โอ้ยได้เห็น
นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้น
ครับ
เดี๋ยวจะมีไฮไลท์กว่านี้อีกครับ
ซึ่งไม่รู้จะหาดูที่ไหนได้เลยอ่ะคุณป๊อป
ไม่มีครับไม่มีผมถือว่าผมไม่ได้เก็บให้ใครบางคนในครอบครัวหรือว่าอะไรต่างๆผมเก็บให้ประเทศชาติแต่ว่าประเทศชาติต้องมี
มีที่เก็บให้มีคนที่จะร่วมอุดมการณ์นี้ไปกับคุณป๊อป
ใช่ครับใช่แต่ละภาพเนี่ยสมมติคุณกำเงินไปผมจะขอซื้อใบเนี้ย5 ล้าน
ครับ
ไม่มีใครขายหนึ่งเพราะว่า จำนวนน้อยสองเนี่ย ภาพพวกนี้ก็อยู่ที่คนมีสตังค์หมดที่ท่านเห็นนี่คือภาพแท้ทั้งหมดนะภาพแท้หมายว่า มีประหลอดมีสิ่งมีความเก่า
ครับ
แต่ภาพก๊อปปี้หมายว่าเอาพวกนี้ไปทำขึ้นมาใหม่
ครับ
แล้วมันจะไม่มีมิติสิ่งที่ผมเก็บไว้ที่โรงงานที่สิงห์บุรีเราจะไปดูกันนอกเหนือจากเรื่องยาที่ผมผลิตแล้วนะฮะ
ครับ
รูปพระคณาจารย์ผมมีเป็น100ใบรูปสมเด็จพระจันทร์โต
ครับ
ผมมีเก็บไว้สะสมอยู่4ใบอย่างซุปมีใบเดียวในประเทศไทยที่วัดยังไม่มีเลยนะฮะพุทธบาทปิรันคนที่เก็บบ้านเหน่งไม่น่า
เดี๋ยวเราจะไปสิงห์บุรีคุณผู้ชมเดี๋ยวเราว้าร์ปไปสิงห์บุรีกันครับ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีครับพี่ป๊อปที่นี่คือ
และนี่คืออาสมของพ่อปู่ชิวกะกุมารพัฒน์นะฮะเป็นที่ส่วนบุคคลของผมเองนะฮะทำโดยไม่หวังที่จะเอาเงินไปใช้อย่างอื่นจะผู้ป่วยยากไร้โรคมะเร็งหรือว่าวัดต่างๆที่ยากจนหรือว่าเด็กที่มีทุนการศึกษาเนี่ยเราทุกบาททุกตังค์เราให้หมดที่นี่จะเป็นอาสมของหมอชีวกะกุมารพัฒน์เป็นหมอประจำพุทธเจ้านะครับคุณพ่อผมชื่อนายแพทย์สมัยทองประเสริฐนะครับเป็นหมอรักษาโรคมะเร็งที่เก่งที่สุดนะครับแต่ว่าท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว7
อ่า ครับ
ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าผมได้สร้างเนี้ยเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้คุณพ่อด้วยแล้วก็ให้ คนที่ต้องการมากราบไหว้บูชาให้คนที่มาขอพรเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆให้หายก็มีคนหายเยอะนะครับ หายด้วยคือความเชื่อ ศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์มาก
ดีเลยครับคุณผู้ชม
อันนี้เป็นรูปปั้นของนายแพทย์สมหมายทองประเสริฐนะฮะเป็นสำริดข้างใต้เนี่ยมีกระดูกของท่านผมใส่ไว้อยู่นะฮะ
อ๋อ
เป็นแพทย์รักษามะเร็งที่เก่งมากที่สุดเก่งมาก genius มากนะครับ
ครับ
แล้วในปัจจุบันเนี่ยยาของท่านเนี่ยดังไปถึงองค์การอนามัยโลกแล้วเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิงห์บุรีแล้วก็เป็นแพทย์ศิริราชด้วยนะฮะเป็นแพทย์คนเดียวคนแรกที่จบทั้งพบเภสัชศาสตร์บัณฑิตกับแพทยศาสตร์บัณฑิตคนเดียวในประเทศไทยที่จบคนแรกต้นพยอมที่เห็นก็จะเป็นต้นไม้ยืนต้นซึ่งบอนมาปลูกประมาณ70กว่าต้นสาเหตุที่ปลูกต้นพยอมเพราะว่าคุณพ่อผมมีความฝันว่าถ้าเล่าให้ฟังว่าที่ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยหาดทรายลีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีพระองค์เจ้าท่านหนึ่งปลูกพยอมไว้ข้อดีของเขาคือปีนึงเขาจะออกดอก2 ครั้งจะหอมมากหอมตลบอบอวนผมก็อยากสร้างความฝันให้คุณพ่อนี่คือแล้วต้นไม้เนี่ยมันเขาสวยมาก
ครับ
ลีลาสวยแล้วและได้ออกดอกหอมด้วยที่อยากให้ทุกคนมากราบไหว้เลยว่าคือพระร่วงเป็นพระสมัยลพบุรีทำมาจากไม้สูง3 เมตรเป็นไม้ตะเคียนหลายร้อยปีมากนะฮะชิ้นนี้ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วคนมากราบมาขอพรต่างๆเนี่ยทุกอย่างที่ขอเป็นเรื่องจริงทำเรื่องจริงแต่ว่าทุกคนต้องทำดีด้วยนะครับประพฤติศีลห้าเดินมาขอท่านส่วนใหญ่กลับไปจะได้ผลฮะ
ครับ ต้องบอกว่านี่คือทั้งต้นและแกะสลักมาเป็นองค์ท่านเลยนะคุณผู้ชม
ผมจะบอกว่าได้มาจากไหนรู้ไหมฮะได้มาจากศาลพระภูมิของบ้านของคุณต้อยเมืองนนท์ก็จะเชิญท่านมาได้ขอคุณต้อยแล้วคุณต้อยเสียวัดระฆังมาหนึ่งองค์กับเงินจำนวนมากนะ
งดงามมาก ครับ
ส่วนด้านหลังตรงกลางของพื้นที่เนี่ยฮะจะมีเทวรูปของศาสนาพราหมณ์ก็จะมีพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์เจ้าแม่กาลีหินที่นำมาประดิษฐานตรงนี้เป็นหินสมัยโจละนะครับซึ่งได้นำมาจากอินเดียนะครับจากเทวาลัยต่างๆนานแล้วตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยนำเข้าไปทางไหนไม่รู้นะฮะอย่างเจ้าแม่กาลีนี่คือปางปาฏิหาริย์ซึ่งหาดูได้ยากมากในประเทศไทยแทบจะไม่มีวันนี้ผมมีไม้ชิ้นหนึ่งให้ดูแต่ว่าไม้ชิ้นนี้เราไม่ได้ตัดจากในเมืองไทยนะผมได้ซื้อมาจากลาวและเสียภาษีข้ามเข้ามาโดยถูกต้องนะฮะเป็นไม้มะค่าชิ้นหนึ่งแล้วเรามาทำโต๊ะแล้วลองดูขนาดแล้วกันแค่โต๊ะ
แน่ ครับ ครับ แค่โต๊ะไหนดูซิมันเป็นยังไงครับ
ครับ
คุณผู้ชมตามมาครับ
ผมคิดว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วกันโต๊ะตัวนี้นะครับแต่ใครต้องได้มาถ่ายรูปในโต๊ะตัวนี้ผมถือว่าเจ๋งจริงโต๊ะตัวนี้คือโต๊ะเป็นไม้มะค่าซึ่งกว้างประมาณ2.50 เมตรเพราะว่ามาต่อกัน7แผ่นยาว35 เมตรเขาโทรมาบอกว่าใหญ่สุดในหลวงพระบางคุณจะเอาไหมถ้าไม่เอาคนจีนก็เอานะผมบอกโอเคผมเอาเราต้องทำทางไปตัดเดือนนึงนะเข้าไปจากในป่าของเขาโอเคไปพอตัดเสร็จเราไปดูโหบอกผมใหญ่มากเลยนะแล้วทำไงก็โอเคเสียภาษีข้ามเข้ามาเป็นถูกต้องเป็นเฟอร์นิเจอร์ข้ามเข้ามาแล้วก็มาทำเป็นขาโต๊ะใหญ่มากคิดว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วกันโต๊ะนี้
ต้นนี้ ครับ
ใช้เวลาทำโต๊ะตัวนี้ก็หลายเดือนโต๊ะตัวนี้เป็นพันปีนะฮะคือต้นนี้เป็นพันปีแน่นอนมะค่านี่คือเป็นไม้ที่โตช้ามากผมไม่ได้มีตังอะไรมากแต่จริงๆผมไม่อยากเอาของที่ผมมีมอบแต่ว่าถ้าเรามอบปุ๊บมันก็หายคนมีตังเนี่ยยิงนกนัดเดียวได้2ต่อคืออะไรนะพอมอบปุ๊บคุณเสียตังค์ด้วยคุณได้ของด้วยและคุณได้ชื่อเสียงด้วยผมไม่ต้องการอะไรผมไม่ต้องการชื่อเสียงเงินทองผมบอกตอนนี้ผมเข้าบ้านไหนก็มีคนให้ข้าวผมกินเพราะว่าผมช่วยเขาไปเยอะผมไปบวชเป็นพระก็ได้ถ้าสมมติถ้าเกิดเราปรงขนาดนั้นถ้าเกิดจิตเราว่างขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าที่ผมต้องทำต่อคือเรื่องยาสมบัติที่มีค่าที่สุดนอกเหนือจากที่ผมครอบครองเนี่ยนอกจากไม้นอกจากรูปนอกจากพระเนี่ยยาเนี่ย จะทำเงินให้กับประเทศชาติเนี่ยปีนึงเนี่ย หลายหมื่นล้านเดี๋ยวเราลองดูว่ามันคือยาอะไร นี่คือโรงงานที่ผลิตยารักษาโรคมะเร็งของผู้ป่วยแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมเก็บไว้เป็นที่เก็บรูปภาพของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นภาพสำคัญมากที่สำคัญเพราะว่าต้องเป็นภาพ original ภาพแท้ original หมายถึงว่าถ่ายณเวลานั้นๆไม่ได้ก๊อปปี้มาจากที่ไหนฉะนั้นภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพที่หายากมาก
ทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชม
เจ้าหนึ่งก็หนึ่งภาพเจ้าหนึ่งก็3ภาพ5ภาพครับคือรวบรวมมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้มีอยู่400กว่าภาพ
ว้าว ศิลปภาพสำหรับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน
400 ภาพ ของแท้นะครับใช่ครับของแท้
ซึ่งเป็นของแท้ของคุณผู้ชมสุดมากแล้วเป็นขนาดโปสการ์ดด้วยนะครับซึ่งเป็นสมัยก่อนที่เขาปริ้นมาซึ่งมีขนาดเดียว
ตอนนี้เป็นภาพที่ทรงผนวดอยู่ที่วัดบวรเกือบทั้งหมดนะฮะเทคโนโลยีในการถ่ายภาพยังไม่เจริญเท่ากับสมัยปัจจุบันนี้เป็นดิจิตอลนะครับนี่คือสมบัติของชาติไม่ใช่สมบัติของผมผมรวบรวมไว้วันใดวันหนึ่งเท่านั้นผมก็จะถึงเวลาก็จะส่งต่อให้กับสิ่งจัดแสดงของชาติน้อยคนที่ได้เห็นนะครับพระกรณียกิจของท่านหรือว่าจริยวัตรของท่านที่งดงามมาก
อ่ะ
ในการผนวดผมจะยกตัวอย่างภาพนี้หายากมากพระถวิงก็คือท่านทรงผนวด
คุณผู้ชมตามมาเลยครับ
นะฮะก็จะเซ็นไว้ว่าเป็นภูมิพโล นะฮะภาพนี้
ภาพนี้นะคุณผู้ชมความพิเศษคือเป็นภาพแท้แน่ๆล่ะแต่มีลายพระหัตถ์ของท่านด้วยลายเซ็น
ใช่ครับ
ของท่านด้วย
ใช่ครับ
อันนี้
ว่าสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับ
จะเล็กหน่อย โอ้
เป็นภาพสมัยฟิล์มของหลวงจิตอัคนีที่ถ่ายไว้นี่ถ่ายที่วัดบวรท่านผนวดที่วัดบวรนะครับในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็มีลายเซ็นเหมือนกันนะครับ
โอ้ ก็ยังทรงผนวดอยู่อันนี้คือ
ต่อไปก็ รัชกาลที่7ทรงผนวดนะครับมี ลายเซ็นเหมือนกันนะฮะอันนี้หายากมากภาพนี้หายากมากภาพต่อไปก็เป็นภาพของ
โอ้ หาที่ไหนดู
สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรนะครับ
นี่คุณผู้ชมพระบิดา
ดาของรัชกาลที่9และนี่น่าจะทรงประทับณที่วังใดวังหนึ่งเพราะมีพระสงฆ์นิกรมา
มีพระสนิกรเข้ามา
ใช่
เฝ้าเสด็จรัชกาลที่4กำลังจะผนวดใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ก็นี่ก็ถือว่าเป็นทรงผนวดนี่คือเป็นฟิล์มเก่าเหมือนกันรัชกาลปัจจุบันครับรัชกาลที่ 10พระเจวัดที่ท่านงดงามมากแล้วก็
นี่
รัศมีเปล่งปลั่งนะครับก็งดงามครับงดงามการดูรูปเก่าหรือว่าความสำคัญคือรูปพระคณาจารย์เก่า
ครับ
นะครับอย่างสมมติผมยกตัวอย่างให้นี่ครับรูปสมเด็จโต
มีหนึ่งรูปอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม
รูปนี้ นะฮะ ก็ดูนะครับสมเด็จโตนี่คือภาพแท้นะครับ
โอ้ยใครไม่เคยเห็นนะคุณผู้ชม
นะฮะนี่สมเด็จโตรังสีนะครับวัดระฆังผมจะเก็บรูปพระคณาจารย์เก่าๆเยอะมากผมคิดว่าวัดหนึ่งเนี่ยที่มีแท้คือ1พระประธาน
อืม
2คือเกจิอาจารย์ที่ท่านสร้างวัตถุมงคลต่างๆอีกอย่างหนึ่งที่มันสูญหายจากวัดต่างๆที่พระเกจิต่างคือรูปแต่ละวัดจะมีรูปหนึ่งหรือ2รูปเท่านั้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในวงการพระเครื่องเนี่ยก็จะรู้จักดีว่าจะมีคนเก็บไม่กี่คน
อืม ครับที่เก็บรูปได้จริงๆ
นะฮะแล้วก็ ที่เก็บรูปจริงๆว่ารูปของวัดวัดเนี้ยหลวงพ่อวัดเนี้ยอยู่ที่ใครอยู่ที่ใครแต่เผอิญผมได้รวบรวมมาสัก60
ครับ
หรือ 70ภาพ
เดี๋ยวนะนอกจากแสดงว่าเรากำลังจะได้ว้าวกับ 60-70 ภาพนั้นด้วย
ครับเดี๋ยวได้ไปชมครับ
คุณผู้ชมไปเลยดีกว่าครับไปเลยนะครับไปครับ
ครับครับ
เป็นภาพใหญ่นะครับ
ครับ ก็เป็นภาพในหลวงทรงผนวกเหมือนกันนี่พระอุปัชฌาจารย์ของท่านเนี่ยครับก็คือพระอุปัชฌาจารย์ของท่านสมเด็จพระสังฆราชเจ้านะครับตรงนี้ สมเด็จโตวัดระฆังเนี่ยเป็นภาพแท้ซึ่งหายากมาก100 กว่าปีบางคนมีสมเด็จครอบครององค์เนี่ยสมเด็จมีเป็นร้อยองค์แต่ว่าภาพที่ออกจากวัดระฆังมีไม่เกิน10
ครับ
ภาพ
ซึ่งอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่6 ภาพ
ไม่ได้ถูกแต่งใดๆเลยใช่ไหม
ไม่มีครับก็มีรอยขาดบ้างรอยเก่าตามกาลเวลาบ้างนะฮะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ห้องที่ผมเก็บ
ได้เลยครับฝากคุณผู้ชม
พระ โชคดีที่ผมอยู่วงการพระมาเกือบ10 กว่าปีแล้วได้ความเมตตาจากคุณพยัคฆ์คำพันธ์ด้วยซึ่งเป็นอาจารย์ของผมผมไม่ได้ขายผมไม่คนไม่เคยขายของถามประวัติดูได้
ครับ
หวงของมากแต่ละชิ้น ยอมอดข้าวเพื่อจะได้ของที่นี่มาดีกว่าแต่ว่าวันนี้ ถึงโอกาสถึงเวลาที่ผมต้องเจริญตามคุณพ่อคุณพ่อเป็นคนที่เสียสละเพื่อชาติและทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองมากขณะที่ท่านอยู่เนี่ยยาของท่านเนี่ยได้ช่วยคนไว้มากมายมากมายมากโดยเราไม่ทำการตลาดไม่ทำโฆษณาและผมไม่เคยขึ้นราคายาความสุขของผมเนี่ยไม่ได้เก็บของเยอะแต่ความสุขของผมเนี่ยเราต้องส่งต่อให้กับผู้อื่นบ้างบางอย่างเนี่ยผมอาจจะต้องจัดประมูลเพื่อนำเงินที่ทุกบาทนะครับผมจะไม่คนเก็บเงินเลยเอาเงินให้กับผู้ป่วยโควิดอันที่1อย่างที่ผมบอกอันที่2เนี่ยครึ่งหนึ่งผมจะมอบให้กับกองทุนทุนการศึกษานะครับถามว่าผมจะได้อะไรแล้วผมขออย่างหนึ่งว่าถ้ามีโอกาสอยากให้รัฐบาลหรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยครับเอายาของคุณพ่อเนี่ยตอนนี้ผมมีวิจัยอยู่5เล่มฉะนั้นความจริงยาของพ่อมันน่าจะอยู่ในทุกโรงพยาบาลอยู่แล้วเพื่อช่วยเหลือคนอยากให้เอายาตรงนี้ไปช่วยเหลือคนจริงๆนะฮะมันจะทำเงินให้กับประเทศไทยได้อย่างมหาศาลไทยเนี่ยรอข้าวอย่างเดียวไม่ได้ฉะนั้น
ครับ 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 ครับ
สมุนไพรซึ่งคุณพ่อได้ทำมานานแล้วไม่ได้ว่าเกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งอย่างเดียวฉะนั้นอย่างอื่นเนี่ยเราควรรัฐบาลควรส่งเสริมนะครับ
ครับ
แต่ผมคิดว่ายาคุณพ่อเนี่ยมันดังถึงระดับโลกแล้วถึงเวลาที่ทุกคนควรจะเอายาตัวนี้ไปช่วยในการ
ช่วยเหลือคนจริงๆในการรักษาโรคจริงๆ
ช่วยเหลือคนจริงๆ ใช่ครับตอนนี้มันมีแต่ผลประโยชน์ออกมามันไม่ได้เป็นยาจริงๆที่รักษาจริงๆแล้วไม่ได้จากความรู้หมอจริงๆฉะนั้นวันนี้ผมเรื่องของส่วนหนึ่งแต่จริงๆเนี่ยสมบัติที่มีค่ามากที่สุดก็คือเรื่องยานะครับ
อืม
เรื่องยาสูตรเนี่ยคุณพ่อให้ตั้งแต่ปี 2540 แล้ว
ต่อยอดเหรอ คือท่านเผยแพร่อยู่แล้ว
40ให้องค์การบริษัทขายแล้ว
อ๋อ
ขายแล้วคือให้ชาติไปแล้วอันที่ 2เนี่ย
ครับ
ได้ทีสิทธิ์5เล่มแล้วนะครับถามว่าทำไมผมยังไม่เคยโฆษณายาแล้วถามว่า คือผมคำเดียวเลยนะ ยาเนี่ยมันเป็นความสบายซึ่งได้มาจากความทุกข์ของคนอื่นคุณจะไปโฆษณาอะไรก็แล้วแต่
คนนี้เป็นค่าการตลาด
การตลาดทั้งหมดคือมันคุณไม่สงสารคนที่อยู่ข้างหลังบ้างเหรอว่า
ครับ อืม
เขาจะเดือดร้อนเนี่ยเขาจะมีตังค์หรือไม่แต่ว่าคุณมองค่าการตลาดมองอยู่ว่ายาคุณรักษาหายยาคุณเป็นยาพิเศษ100โรคพันโรคแต่มันไม่ใช่
อืม
ฉะนั้นยาสมุนไพรช่วยระดับหนึ่งในการรักษาโรคมะเร็งแต่ว่าท่านก็ต้องรักษาแผนปัจจุบันร่วมด้วยถูกต้องไหมฮะฉะนั้นคุณพ่อหยุดยาคุณพ่อหยุดก็ใช้อย่างอื่นร่วมด้วยคือ mix กันระหว่าง modern medicine กับ herbal medicine นะครับ mix กันระหว่างยาแผนปัจจุบันกับยาแผนโบราณฉะนั้น
อืม ครับกับยาแผนโบราณ
ในเมื่อยา2ตัวที่รวมกันมันจะช่วยการรักษาดีที่สิงห์บุรียังมีคุณหมอ รักษาในแผนของนายแพทย์สมหมายทองประเสริฐคือรักษาแบบผสมผสานอยู่นะครับก็ท่านใดที่เป็นมะเร็งก็เชิญที่คลินิกได้ฉะนั้น ผมบอกว่า KFC เนี่ยผู้พันเซนเดอร์ตายไปเป็น100 ปีไก่ทำไมยังขายได้ถูกไหมดังนั้นคุณพ่อผมไม่อยู่เนี่ยวิธีการรักษาของท่านยาของท่านก็ยังอยู่ก็เชิญได้ที่สิงห์บุรีเดี๋ยวผมจะส่งต่อ
ครับ ใช่
สิ่งที่ดีๆตรงนี้ให้กับ
ถ้ามีผู้ป่วยสามารถติดต่อมาได้เลยไหมพี่ป๊อป
ได้เลยครับ
ปรึกษาได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้แล้วกัน
ได้ครับผมจะ ครับ
ครับขึ้นเบอร์ให้ส่วนเมื่อกี้ที่พี่ป๊อปกำลังจะพูดก็คือเราพร้อมนะที่ส่งทุกอย่าง
ทุกอย่างไหม <laughs> ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าผมจะช่วยอะไรบ้างแต่ว่าต้องชัดเจน
ครับ
รัฐต้องชัดเจนว่าจะทำยังไงได้บ้างเพราะว่าผมก็คือเหมือนแบบเราทำมาทั้งชีวิตอะแต่ว่าเจตนาของเราเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะมีชื่อเสียงหรือเก็บให้มากที่สุดหรือว่าทำอะไรมากแต่เราต้องการที่จะ
ครับ
หนึ่งทำให้ถูกต้องเพราะเราก็พอมีความรู้บ้างในเรื่องวัตถุโบราณแล้วก็ของเก่าสองเราไม่ทำเป็นพาณิชย์ตรงนี้เพื่อเก็งกำไรหรือต้องการคนบริจาคไม่ใช่ผมไม่ต้องการอะไรเลยแต่ถ้าถึงเวลานั้นน่ะหน่วยงานรัฐคุณต้องทำให้ถูกต้อง
ครับ
ตอนนี้มันช่วงที่คนต้องพึ่งพาอาศัยกันแม้เงินร้อยร้อยหนึ่งพันหนึ่งก็มีค่าว่าปัจจุบันเราไม่รู้ว่าโควิดมันจะกลับมารอบสองเมื่อไหร่ผมคิดว่าผมบริจาคประมูลเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพื่อนำเงินมา ให้กับคนที่มีจริงๆก็เป็นแผนอนาคตข้างหน้า
ครับก็คือเตรียมพร้อม ครับวันนี้ผู้ชายคนนี้อยู่กับเราทั้งรายการเลยนะครับแล้วก็ได้สัมผัสในไลฟ์สไตล์ความชอบที่มันมีมูลค่าเหลือเกินสำหรับประเทศไทยสำหรับคนรุ่นหลังซะด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะได้แรงบันดาลใจอย่างน้อยเนี่ยได้รู้จักการให้นะครับก่อนที่จะรับนะฮะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีผู้ป่วยนะครับที่เกี่ยวกับโรคมะเร็ง
ครับ
หรือว่าโรคที่มีเรื่องของภูมิคุ้มกันต่างๆก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดที่เราขึ้นให้อยู่หน้าจอด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับโอกาสที่ ให้เรามาเจออะไรที่แบบเป็นที่สุดอะเป็นที่สุดที่ไม่สามารถหาดูได้ทั่วไปจริงๆต้องขอบคุณพี่ป๊อปมากๆขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปลงกระแสเรื่องอะไรแต่วันนี้ต้องขอบคุณที่จะติดตามชมนะครับอย่าลืม Subscribe ติดตามช่องเราด้วยกับกระแสนิยม Channel วันนี้ลาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ